สวัสดีครับ และวันนี้เราก็มาติวกันต่อนะครับ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ หมวด สิบห้า บทกำหนดโทษนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมบอกก่อนครับว่าวันนี้ผมลืมเอาปากกาแท็บเล็ตมานะครับ พอดีลืมไว้ที่ทำงานนะครับ ครับแล้วก็มาติวกันเลยนะครับ หมวด สิบห้า บทกำหนดโทษนะครับ ในหมวดนี้เนี่ยเขานะครับก็จะพูดประมาณว่าก็จะมีบทลงโทษนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจในการสั่งซื้อสั่งจ้างนะครับ ในกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามพรบหรือระเบียบหรือกฎกระทรวงพัสดุนะครับ ก็คือหมวดนี้จะเป็นหมวดสุดท้ายแล้วนะครับ ของพรบตัวนี้นะครับ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ความผิดของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือเขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจหน้าที่ ถ้าจงใจหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยไม่ปฏิบัติตามพรบกฎกระทรวงระเบียบประกาศนะครับ จนทำให้เกิดความเสียหายนะครับ หรือเป็นการกระทำโดยที่ทุจริตนะครับ ผู้นั้นนะครับ จะต้องได้รับโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ โดยที่เขาก็ขยายความนะว่า ผู้ใช้หรือสนับสนุนการกระทำผิดนะครับ ก็คือโทษเท่ากันนะครับ แต่ว่าในในในตัวพรบจะใช้คำว่าระวางโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวพรบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เขาก็บอกว่าผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ทำตามคำสั่งคณะกรรมการนะครับ สิ่งนั้นคือการกระทำความผิดโดยกฎหมายอาญานะครับ โดยที่เขาก็จะบอกนะครับว่าเป็นการไม่ทำตามคำสั่งของคณะกรรมการวินิจฉัยกับคณะกรรมการอุทธรณ์ครับ ตามมาตรา สามสิบเอ็ด และมาตรา สี่สิบห้า นะครับ และการพิจารณานะครับนั้นนะครับ ไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับ จะเป็นการผิดผิดกฎหมายอาญานะครับ โดยถือว่าเป็นการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับ และต้องดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพรบตัวเต็มนะครับ สั้นๆนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะพูดนะครับ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ เขาก็จะบอกครับว่าผู้ใดฝ่าฝืนนะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างนะครับ โดยที่ที่ไม่ปฏิบัติตามพรบกฎกระทรวงระเบียบนะครับ ก็คือจะมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับ โดยที่สร้อยตัวสร้อยต่อท้ายนะครับ เขาก็จะบอกว่าผู้ใดเป็นผู้ใช้หรือสนับสนุนในการกระทำความผิดนะครับ ผู้นั้นต้องระวางโทษตามที่กำหนดไว้สำหรับตามความผิดตามวรรคหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเหมือน เหมือนมีเจ้าหน้าที่ทำผิดนะครับ สมมติว่า ศาลสั่งศาลสั่งให้ถูกจำคุกหนึ่งปีใช่ไหมครับ ก็คือคำว่าระวางโทษก็อาจจะหมายถึงว่า คนที่เป็นตัวการสนับสนุนอาจจะ ติดคุกหนึ่งปีเทียบเท่ากับตัวการนะครับ หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นนะครับ อันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างนะครับ แต่ว่าข้อสอบอาจจะไม่ออกลึกขนาดนี้นะครับ โดยที่มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เขาก็บอกครับว่า ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการวินิจฉัย แล้วก็คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับ ตามมาตราสามสิบเอ็ดและสี่สิบห้านะครับ ก็คือหมายความว่าเวลาที่ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เขาสั่งว่าห้าม ซื้อจ้างกับบริษัทนี้ แต่ว่าท่านฝ่าฝืน หรือการที่คณะกรรมการวินิจฉัยขอความร่วมมือขอเอกสาร หรือว่าเรียกตัวต่างๆนะครับ แล้วไม่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับ ผู้นั้นนะครับก็จะถือว่ามีความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บทกำหนดโทษนะครับ ทีนี้ครับ ผมผมก็จะ อยากให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนถึงคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ซึ่ง ก็คือช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ ทั้ง YouTube นะครับ ก็คือช่วยกดกดติดตามนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพจชื่อว่าแนวข้อสอบพัสดุนะครับ ไม่รู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ครั้งต่อๆไปนะครับ ผมจะพยายามอธิบายตัวระเบียบพัสดุนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ จะพาไปดูแนวข้อสอบนะครับ หรือว่า ท่านใดนะครับ อยากจะฟัง กฎหมายอื่นเกี่ยวกับ การเงินการคลังหรือว่า กฎหมายเกี่ยวกับวิธีการงบประมาณนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเวลานะครับ ผมก็จะมาอัดคลิป หรือว่ามาแจกแนวข้อสอบให้นะครับ ขอบคุณครับ